ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของ การไม่ติดในกามนะโดยเฉพาะ ประวัติของท่านพระอริยสาวกทั้งหลายจะเป็น ภิกษุภิกษุณี นะ โดยส่วนมาก ที่ญาติโยมได้ฟัง ไปแล้วเนี่ยก็เป็นประวัติ ของพระ อริยสาวกนะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่อาตมาอยากให้ญาติโยมได้ฟังตัวอย่าง ของพระสาวกที่ ท่านสละกามทั้งหลาย ออกบวช โดยวันนี้อาตมาเลือกเอาเรื่องของท่านพระนันทเถระนะโยม เรื่องของพระนันทเถระเนี่ยญาติโยมก็คงจะพอทราบประวัติ ความเป็นมาของท่านนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พาท่านไปบวช ในวันที่จะอภิเษกสมรสโยม <laughs> เรียกว่ากำลังเป็นเจ้าบ่าวอยู่แท้ๆนะ กำลังจะส่งเข้าหอโยม พระองค์ก็ได้ทรงเอาไปบวชทำไมพระองค์จึงได้ทรงทำอย่างนั้นก็แสดงว่าประโยชน์เกื้อกูล จะเกิดขึ้น แก่ท่านพระนันทะ ตลอดกาลนานว่างั้นเถอะโยมถ้าปล่อยให้ท่าน อภิเษกสมรส แต่งงานไปเนี่ย กรรมทั้งหลายก็คงจะเกิดขึ้นนะพระองค์ทรงเล็งเห็น ประโยชน์อย่างแท้จริงแล้วนะจึงนำ ไปบวชในวันที่จะส่งเข้าหอโยม เดี๋ยวโยมฟัง ดูนะว่าเรื่องพิสดารเป็นอย่างไร ในเรื่องนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่40 ขุททกนิกายคาถาธรรมบท เรื่องของพระนันทเถระ ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภท่านนันทะ ได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ายถาอาคารัง ทุชฉันนังเป็นต้น พระศาสดาเสด็จกรุงกบิลพัส ความพิสดารว่าพระศาสดาทรงมีพระธรรมจักร อันบวรให้เป็นไปแล้ว เสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์ ประทับอยู่ในพระเวฬุวัน บรรดา ทูต10 คนซึ่งมีบริวารคนละพันอันพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช ส่งไปด้วยรับสั่งว่า ท่านทั้งหลายจงนำบุตรมาแสดงแก่เราเถิด พระการุทายีเถระไปทีหลังกว่าทูตทั้งหมดบรรลุพระอรหันต์แล้ว ทราบการเป็นที่เสด็จมาแล้ว พรรณนาหนทางด้วยคาถาประมาณ60คาถานำเสด็จพระศาสดา ผู้มีพระขีณาสพ 20,000 แวดล้อมแล้วไปสู่ กบิลพัสดุบุรี ทรงทำฝนโบกขรพรรษ ให้เป็นเหตุ เกิดแห่งเรื่องแล้วตรัส มหาเวสสันดรชาดกในสมาคมพระญาติ วันรุ่งขึ้นเสด็จเข้าไปบิณฑบาตโปรด พระบิดาให้ ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล ด้วยพระคาถาว่า อุต ติเถนัปปมัชเชยะเป็นต้น โปรดพระนางมหาประชาบดี โคตมีให้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล และโปรดพระราชา คือพระบิดานะให้ดำรงอยู่ในสกทาคามิผล ด้วยพระคาถาว่าธัมมันจเรสุจริตังเป็นต้น ตรงนี้ข้อความพิสดารก็อยู่ใน อีกเล่มหนึ่งนะโยมนะ ที่ว่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้โยมฟังย่อๆกันแล้วกันนะมีโอกาสค่อยฟังเรื่อง พิสดารตรงนี้ในตอนอื่นนะ ตอนนี้เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาถึง6 ปียังไม่ได้เสด็จกลับพระนครคือ เมืองกบิลพัสนะทีนี้พระเจ้าสุโธทนะมหาราชเนี่ยผู้เป็นพระราชบิดาก็คิดถึง พระพุทธเจ้ามากอยากให้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จกลับมาเมือง ก็ได้ รับสั่งให้ทูตโยม ให้ทูต10 คนนะ9 คนแรกเนี่ย มีบริวารคนละพันคนละพันเนี่ย ไป อัญเชิญพระพุทธเจ้าให้เสด็จกลับมาที่ เมืองกบิลพัส ทูต9 คน9 กลุ่มแรกนะ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ฟังธรรมะ จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ ขอออกบวช อยู่กับพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้กลับมาทูลให้พระราชาได้ทรงทราบเลย จนกระทั่งพระราชาทรงส่ง การุทายีอำมาตย์ พร้อมกับบริวาร 1,000 เนี่ย ก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทีนี้ พระการุทายีท่านก็อาราธนา อัญเชิญให้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จกลับมาที่เมืองกบิลพัสเพราะว่าเสด็จพ่อเนี่ย ทรงคิดถึงมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ทีนี้พอ พระพุทธเจ้าก็เสด็จกลับมาที่กรุงกบิลพัสครั้งแรกโยมพอครั้งแรกนี่ก็ พระประยุรญาติทั้งหลาย ก็เรียกว่า ชื่นชมสมนัต มากเลย จนกระทั่งว่า ฝนโบกขรพรรษเนี่ยก็ตกลงมาเป็นเหตุให้พระองค์ทรงแสดง พระเวสสันดรชาดกอดีตชาติของพระพุทธเจ้าให้ฟังนะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไปบิณฑบาตเสด็จพ่อก็ไม่พอใจที่ พระโอรส ไปบิณฑบาตนะเพราะว่าไม่เคยเห็นว่าลูกของเราจะไปหาบิณฑบาตขอทานเขากินอย่างเงี้ยก็ไปตำหนิพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่า เป็นประเพณีของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ประเพณีของมหาบพิตรหรอกเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็จะต้องบิณฑบาตอย่างนี้แหละ พอได้ฟังก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันโยม แล้วก็มาในวันหลังก็ได้แสดงธรรมะให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ทำให้ พระนางมหาประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นพระน้านางแล้วก็เป็น พระมาตุฉานะเป็นพระมารดาเลี้ยงของพระพุทธเจ้าโยม บรรลุเป็นพระโสดาบัน ส่วนพระราชาก็บรรลุเป็นพระสกทาคามี ด้วยคาถาที่ว่าธรรมัญจเรสุจริตังเนี่ยบุคคลควรประพฤติธรรมให้สุจริตดังนี้นะโยมนะ ทีนี้ ข้อความต่อมานะอันนี้เป็นข้อความย่อๆที่อาตมาได้กล่าวสรุปให้โยมฟังที่ ได้อ่านไปในข้อความตรงนี้ทีนี้ข้อความต่อมาโยม ในการเสร็จภัตกิจ ทรงอาศัยการพรรณนาพระคุณของราหุลมารดา ราหุลมารดาคือ พระนางพิมพานั่นเองโยม ตรัส จันทกินรีชาดก คืออดีตชาติของ พระพุทธเจ้านะที่เคยเสวยพระชาติเกิดเป็นกินนอนส่วนพระนางพิมพาก็เกิดเป็นนางกินรีนะเป็นสามีภรรยากันในเรื่องนั้นนะ ที่ว่า มีกษัตริย์องค์หนึ่งไปยิง กินรีหรือกินนอนซึ่งเป็นสามีของกินรีนะโยมนะ นางกินรี ซึ่งเป็นภรรยาก็ไม่ได้หนีจาก กินนอนซึ่งเป็นสามีซึ่งถูกยิงเลยนะ พระราชาที่ไปยิงก็ที่จริงไปยิงกินนอนนี่ก็ต้องการจะยึดเอานางกินรีมาเป็นภรรยานะโยม แต่ว่านางกินรีนั้นรักเดียวใจเดียวโยมเป็นอดีตชาติของพระนางพิมพานะรักเดียวใจเดียว ไม่ยอมมากับพระราชาที่ไปยิง พระราชาก็ คือเห็นใจนะโยมนะเห็นใจต่างฝ่ายต่างก็ตั้งสัจจะจนกระทั่งกินรี กินนอนซึ่งเป็นอดีตพระโพธิสัตว์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาโยมอันนี้ก็ได้ทรงตรัส ว่า พระนางพิมพารักเดียวใจเดียวไม่ใช่เฉพาะชาตินี้แม้ในชาติก่อนก็รักเดียวใจเดียวเหมือนกันนะ แล้วก็ในวันที่3แต่วันนั้น ครั้นเมื่อวิวาหมงคล เป็นที่เชิญเสด็จ เข้าเรือนเพื่ออภิเษก นันทกุมารเป็นไปอยู่ เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ประทานบาตรในหัตถ์ของนันทกุมาร ตรัสมงคลอวยพรเสด็จลุกจากอาสนะแล้วหลีกไป หาได้ทรง รับบาตร จากหัตถ์ของนันทกุมารไม่ ตรงนี้ท่านก็เล่าถึงวันที่3นะโยม ในการเสด็จกลับ เมืองครั้งแรกนี่โยม ในวันแรกนะวันที่1วันที่2แล้วก็วันที่3ในวันที่3นี้เป็นวันอภิเษกสมรสของ เจ้าชายนันทกุมารกับ พระนาง รูปนันทาเถรีนะโยมนะซึ่งเป็นพระกนิษฐาเป็นน้องสาวโยม นะ พระนางรูปนันทากับ เจ้าชายนันทกุมารเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะโยมนะเป็นพี่น้องกันเป็นโอรสของ พระเจ้าสุทโธทนะซึ่งประสูติจากครรภ์ของพระนางมหาประชาบดีโคตมีโยมแต่ว่าเขาให้แต่งงานกัน ซึ่งสมัยก่อนเขาก็ไม่ถือนะโยมนะ ในวันที่3เนี่ยก็เป็นวันอภิเษกสมรสระหว่างเจ้าหญิงกับเจ้าชาย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ได้เข้าไปเสวย พระกยาหารในงานมงคลนี้ พอเสวยพระกยาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เสด็จลุกจากอาสนะ กลับมาที่พักคือ วัดนิโครธารามที่เจ้าสักยะทั้งหลายได้สร้าง เป็นวัดถวายพระพุทธเจ้านะเรียกว่านิโครธารามโยม ทีนี้พระองค์ก็ได้ทรงพระราชทานบาตรของพระองค์นี่ ให้กับ เจ้าชายนันทะได้ทรงถือนะ ทีนี้นันทะ พุทธอนุชาออกบวช ตรงนี้แหละโยม ฝ่ายนันทกุมาร ด้วยความเคารพในพระตถาคต จึงมิอาจทูลเตือนว่าขอพระองค์ โปรดรับบาตรไปเถิดพระเจ้าข้า ไม่กล้าเลยนะโยมนะเกรงพระทัยมาก แต่คิดอย่างนี้ว่า พระศาสดาคงจัก ทรงรับบาตร ที่หัวบันไดนะที่หัวบันไดปราสาทที่จะลงมานะก็คิดอยู่นะว่าเอ๊ะทำไมต้องประทานบาตรให้เราด้วยอะไรอย่างนี้นะ แม้ในที่นั้น พระศาสดาก็ไม่ได้ทรงรับ พอถึงหัวบันไดเนี่ย พระองค์ก็ไม่ได้เอาบาตรของพระองค์นะ นันทกุมาร นี้ก็คิดว่าคงจักทรงรับ ที่ริมเชิงบันได แม้ในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับ นันทกุมารก็คิดว่าจักทรงรับ ที่พระลานหลวง แม้ในที่นั้นพระศาสดาก็ไม่ทรงรับ พระกุมารปรารถนาจะเสด็จกลับแต่จำเสด็จไปด้วยความไม่เต็มพระทัย ด้วยความเคารพ ในพระตถาคต ก็คือเป็นเจ้าพี่ใหญ่นะโยมนะ คือพระพุทธเจ้านั้นก็เป็นเจ้าพี่ของ เจ้าชายนันทะ แต่ว่าคนละแม่คนละมารดาโยม จึงไม่สามารถจะทูลว่าขอพระองค์ ทรงรับบาตรเถิด ทรงเดินนึกไปว่า พระองค์จักทรงรับในที่นี้พระองค์จักทรงรับในที่นี้ โอ้โหโยมจิตใจก็ร้อนรนกระวนกระวายนะ เจ้าสาวก็รออยู่ที่ ปราสาทโยมตัวเองก็เป็นเจ้าบ่าว <laughs> คิดหนักเลยโยมนะเนี่ย เราอยู่ดูพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าโยมทำไมจึงต้องให้พระอนุชา ซึ่งกำลังจะอภิเษกสมรสและอีกไม่นานก็จะได้ยกเศวตฉัตรเป็นพระราชาและเป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิด้วยเนี่ย ทำไมพระองค์จึงทรงเอาไปบวชเนี่ยโยมลองพิจารณาดูนะ ว่าการบวชนั้นมีคุณมากอย่างไรโยม ในขณะนั้นหญิงพวกอื่น เห็นอาการนั้นแล้วจึงได้บอกแก่นางชลบท กัลยาณีว่า พระแม่เจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพานันทกุมารเสด็จไปแล้วคือไปบอกเจ้าสาวนะ คงจักพรากนันทกุมารจากพระแม่เจ้า ฝ่ายนางชนบทกัลยาณี นั้นได้ยินคำนั้นแล้ว มีหยาดน้ำยังไหลอยู่เทียวมีผมอันกล้าวได้กึ่งหนึ่ง คือว่า คงจะทรงแต่งองค์ยังไม่เสร็จนะโยมนะ กำลังแต่งองค์ทรงเป็นเจ้าสาวนะโยมไม่เสร็จได้ยินข่าวว่า พระลูกเจ้าเจ้าชายนันทะเสด็จตามพระพุทธเจ้าไปนี่ก็รีบนะ รีบไปทูลว่าข้าแต่พระลูกเจ้าขอพระองค์ พึงด่วนเสด็จกลับไปส่งพระพุทธเจ้าแล้วก็รีบกลับมานะ คำของนางนั้น ประหนึ่งตก ไปขวางตั้งอยู่ใน หทัยของนันทกุมาร แม้พระศาสดาก็ยังไม่ทรงรับบาตรจากหัตถ์ของนันทกุมารนั้นเลย ทรงนำนันทกุมารนั้นไปสู่วิหารแล้วก็ตรัสว่าพอไปถึงนิโครธารามนะก็ได้ตรัสว่านันทะ เธออยากบวชไหม <laughs> โยม เรียกว่าตัดผูกมัดเลยนะเนี่ย นันทกุมารนั้นด้วยความเคารพในพระตถาคต จึงไม่ทูลว่าจักไม่บวชนะไม่กล้าเลยนะโยมนะไม่กล้าตอบปฏิเสธนะ ได้ทูลรับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันจักบวชพระเจ้าข้า <laughs> เรียกว่าตกบันไดพลอยโจรไปเลยนะโยมเนี่ย พระศาสดารับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายถ้ากระนั้นเธอทั้งหลายจงให้นันทะบวชเถิด นี่โยมเป็นการบวชของ เจ้าชายนันทะนะ เดี๋ยวข้อความเป็นอย่างไรโยมก็ลองฟังต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อมาโยม ราหุลกุมารทูลขอสมบัติกับพระศาสดา พระศาสดาเสด็จไปสู่กรุงกบิลพัส ในวันที่3ทรงยังนันทกุมารให้บวชแล้วในวันที่7คือประทับอยู่ที่ กรุงกบิลพัสเนี่ยครบ7วันโยมวันที่7นะ พระมารดาของพระราหุล ทรงตกแต่งพระกุมารแล้วคือตกแต่งราหุลกุมารนะ ทรงส่งไปสู่สำนักพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยพระดำรัสว่าพ่อพ่อจงดูพระสมณะ ซึ่งมี พระสมณะ 20,000 แวดล้อม ทรงมีวรรณะดุจสีทองคำ มีวรรณะแห่งพระรูปดุจพรหมนั่น พระสมณะนี้เป็นพระบิดาของพ่อ โยม สงสัย ยังไม่รู้จัก เสด็จพ่อของตัวเองเลยนะโยมลาหุลกุมารเนี่ยตั้งแต่ประสูติมาใหม่ๆเสด็จพ่อก็ได้หนีออกไป บรรพชาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพิ่งจะได้เห็นจริงๆในวันนี้แหละโยมนะ ทีนี้พระนางพิมพาซึ่งเป็นพระมารดาก็ได้บอกกับ ท่านราหุลนะคนนั้นแหละเป็นบิดาของท่านคนนั้นแหละเป็นบิดาของเจ้านะ หม้อทรัพย์ใหญ่ได้มีแล้ว ในเวลาที่พระบิดาของพ่อนั่นประสูติ คือเป็นขุมทรัพย์ใหญ่4ขุมที่ เกิดขึ้นมาพร้อมกับวันประสูติ ของพระพุทธเจ้านะโยมเป็นด้วยบุญของพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญทานบารมีมาอย่างดีแล้วนะ จึงได้มีขุมทรัพย์4ขุมเกิดขึ้นรอบนิเวศของพระโพธิสัตว์ ในตอนนั้นนะโยมนะ ในตอนที่ยังไม่ได้ออกผนวดโยม ตั้งแต่เวลา พระองค์ออกผนวดแม่ไม่พบเลยเนี่ยก็ขุมทรัพย์ก็ได้หายไปพร้อมกับวันออกบวชของพระพุทธเจ้าโยม วันออกผนวดของ เจ้าชายสิทธัตถะนะโยมขุมทรัพย์ก็หายไปเลยนะพระนางพิมพาก็ได้บอกว่าไม่เห็นเลยตั้งแต่วันนั้นนะ พ่อจงไปทูลขอมรดกกับพระองค์ท่านว่าข้าแต่เสด็จพ่อ ข้าพระองค์เป็นกุมาร ถึงอภิเษกแล้ว จักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ข้าพระองค์ต้องการด้วยทรัพย์ขอเสด็จพ่อได้ประทานทรัพย์แก่ข้าพระองค์เพราะบุตรย่อมเป็นเจ้าของสมบัติของบิดา พระกุมารเสด็จไปสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้ว หวนได้ความเสน่หาในพระบิดา คือเกิดความรักในเสด็จพ่อมากนะสำเริง ยินดีแล้วทูลว่า ข้าแต่พระสมณะ พระฉายาของเสด็จพ่อสบายเนี่ยพอเข้ามานั่งใกล้ ใกล้ๆเสด็จพ่อแล้วเกิดความอิ่มใจใจสบายคล้ายๆกับว่าเข้ามาอยู่ ในขอบเขตของเมตตาบารมีของพระพุทธเจ้านะเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ใกล้คนที่มีเมตตาไม่โกรธเนี่ย จิตใจของเราก็พลอยเยือกเย็นสบายไปด้วยโยมนะ ทีนี้ ได้ยืนทูลคำแม้อื่นเป็นอันมากที่สมควรแก่ตนคือได้พูดคุยตรัสกับพระราชบิดานะคือพระพุทธเจ้าโยม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำภัตกิจ เสร็จแล้วทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จลุกจากอาสนะหลีกไป แม้พระกุมารก็ทูลขอว่าข้าแต่พระสมณะ ขอได้ประทานมรดกแก่ข้าพระองค์เถิดข้าแต่พระสมณะขอได้ประทานมรดกแก่ข้าพระองค์เถิด ดังนี้แล้วเสด็จติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไปแม้พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ไม่ให้พระกุมารกลับ ไม่ยอมให้กลับ พระราชวังนะโยมนะ ก็เดินตามพระพุทธเจ้าเข้าไปที่บริเวณ วัด นิโคธารามโยม ฝ่ายปริชนก็ไม่สามารถเพื่อจะเชิญพระกุมารผู้เสด็จไปกับพระผู้มีพระภาคเจ้าให้กลับได้ เพราะว่าพระกุมารราหุลก็มีเจตนาที่จะเสด็จตามพระ ปริสดางคือเบื้องหลังพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆนะ พระกุมารนั้นได้เสด็จไปถึงพระอารามทีเดียวเข้าไปสู่เขตวัดเลยนะ พร้อมด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยประการฉะนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระดำริว่า กุมารนี้อยากได้ทรัพย์ อันเป็นสมบัติของบิดา ทรัพย์นั้นเป็นไปตามวัฏฏะโอ้เห็นไหมโยมเนี่ย มีความคับแคบ โยมฟังไว้นะทรัพย์สมบัติมากมายที่พวกเราหามาได้เนี่ยเมื่อมาเปรียบเทียบแล้วเนี่ย มันเปรียบเทียบกับทรัพย์ของพระบริษัท ทรัพย์ของ ท่านราหุลกุมารไม่ได้เลยนะโยมนะ แต่พระองค์ก็ทรงดำรินะว่าทรัพย์ที่ราหุลกุมารทูลขอน่ะมันเป็นทรัพย์ที่ไปตามวัฏฏะ เป็นเหตุให้เกิดความยินดีทำให้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร พ้นจากทุกข์ไม่ได้เลยต้องเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายชาติแล้วชาติเล่าในวัฏสงสารโดยอาศัยทรัพย์นี่แหละ นะทรัพย์นี้จึงมีความคับแคบมากนะ ช่างเถิดเราจักให้อริยทรัพย์7ประการ อันเราได้เฉพาะที่ควงไม้โพ แก่เธอ จักทำเธอให้เป็นเจ้าของมรดกอันเป็นโลกุตระ นี่เห็นไหมโยมแสดงว่าทรัพย์อันประเสริฐนั้น ได้แก่ทรัพย์ภายในคือคุณธรรมก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคผลนิพพานเป็นต้นนะ เป็นทรัพย์อันประเสริฐตรงนี้โยมฟังดูก็เทียบเคียงดูก็แล้วกันว่า สิ่งที่พวกเรายินดีในทุกวันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ จะนำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงหรือไม่โยม นะโยมเปรียบเทียบเรื่องของ ท่านพระราหุลดูก็แล้วกันนะโยมนะทำไมพระองค์จึงทรง เล็งเห็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะให้อริยทรัพย์แก่พระโอรสของพระองค์ เอาละญาติโยมฟังมาถึงตรงนี้วันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะ ญาติโยมก็ติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปอาตมาภาพพระปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร